สวัสดีครับทุกท่านครับ ท่านใดนะครับที่มีความชื่นชอบเขาใหญ่เป็นพิเศษครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศก็ดี สถานที่พักผ่อนหย่อนใจร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวนะครับ หรือท่านใดที่ plan จะมาอยู่อาศัยที่นี่ครับ แล้วก็ไม่ต้องการเช่าโรงแรมอีกต่อไปครับปอนมีข่าวดีนะครับ เพราะว่าปอนมีคอนโดราคาจับต้องได้แล้วทำเลพิกัดเหมาะสมจริงๆครับ ต้องบอกว่าที่นี่สวยจริงๆนะฮะ ชื่อของเขาก็คือจุลดิศแมนชั่นเขาใหญ่นี่เองครับ ตั้งอยู่ทำเลพิกัดริมถนนธนรัตน์ครับ ก่อนถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เพียง 6 กิโลเท่านั้นคุณผู้ชม เดี๋ยวไปชมกับปอนพร้อม ๆ กันครับ โอเคครับคุณผู้ชมก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปชมคอนโดนะครับปอนขออนุญาตแวะมาเติมพลังกันที่ช็อกโกแลตแฟคทอรี่ครับ หลาย ๆ ท่านเคยผ่านและแวะเวียนมาเยี่ยมชมที่นี่นะครับ ที่นี่จะมีช็อกโกแลตแสนอร่อยครับ แล้วก็กาแฟอร่อยๆมากมายครับคุณผู้ชม จุดตรงนี้นะครับพิกัดเขาจะอยู่ที่ช่วงกม 13 ของถนนธนรัตน์ครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโดที่ปอนจะพาคุณผู้ชมไปชมนะครับ ห่างจากจุดนี้เพียง 3.8 กิโลเมตรนะครับ ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปสู่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั่นเอง ที่นี่นะครับต้องบอกว่าทำเลพิกัดค่อนข้างดีมากครับ เดี๋ยวเราไปชมสถานที่จริงพร้อมๆกันครับ เรามาถึงกันแล้วครับ ตรงนี้ก็จากถนนธนรัตน์เพียง100 เมตรครับ ก็จะเป็นในส่วนของคอนโดจุลดิศแมนชั่นเขาใหญ่นั่นเองคุณผู้ชม ที่นี่จะถูกรายล้อมด้วยหุบเขาซ้ายขวาหน้าหลังเลยคุณผู้ชมครับนะด้านหน้าจะได้รับการตกแต่งเป็นอย่างดีครับรถลาไม่พลุกพล่านครับเพราะไม่ใช่ถนนหลักแต่อย่างใดนะครับผมข้างในก็จะเป็นโรงแรมรีสอร์ทอีกนะครับ มุมนี้จะเป็นมุมที่ใช้สำหรับ คุณผู้ชมสามารถเวียนรถเข้ามานะครับ ใช้เช็คอินในส่วนของทางห้องพักโรงแรมได้ครับคุณผู้ชม นี่ได้รับการตกแต่งด้วยต้นไม้นานาชนิดเลยครับร่มรื่นเงียบสงบทีเดียว นะฮะมีบันได2ขั้นครับนะแล้วก็มีในส่วนของเคาน์เตอร์ reception ในมุมนี้ครับคุณผู้ชมสามารถลากกระเป๋านะครับก็จะทำ slope ไปให้อย่างนี้เลย สะดวกสบายนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะฮะ มุมนี้จะเป็นทั้ง reception แล้วก็เป็นในส่วนของนิติบุคคลนะครับ อาคารชุดนะ ต้องบอกว่าที่นี่เขาดูแลเป็นอย่างดีครับนะ เพราะว่าพื้นเนี่ยเห็นไหมฮะเงาแวบทีเดียวนะครับ ทั้งแม่บ้านทั้งคนสวนนะครับปอนสังเกตแล้วว่าในส่วนต้นไม้นี่ดูแลอย่างดีไม่รกรุงรังอะไรมากมายนะครับ ตรงนี้จะเป็นมุมของล็อบบี้ครับคุณผู้ชมเอาไว้พบปะสังสรรค์นะครับ แล้วก็จะมี take view ในส่วนของสระนะครับสระตรงนี้เขา renovate ใหม่ทั้งหมดนะครับ ใช้งบประมาณไปมากมายพอสมควร นะก็มีในส่วนของ เรือนะครับ เอาไว้พายเล่นนะครับ ทางเดินล้อมรอบเลย แล้วก็ต้นไม้หลากหลายนะครับ ต้นไม้เล็กใหญ่ ให้ความร่มเงานะครับ แล้วก็อากาศไม่ร้อนครับ ยามหน้าร้อนนี่เย็นสบาย นะตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ ด้านหลังอีกก็จะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับ คุณผู้ชมนะแล้วก็ลายล้อม แต่ละห้องจะ take view เห็นวิวตรงนี้ได้หมดทุกห้องครับ คุณผู้ชม นี่เป็นจุดเชื่อมต่อ แล้วในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับปอนพาคุณผู้ชมแวะมาอีกนิดนึงครับ ต้องบอกว่าเป็นสระว่ายน้ำที่มีไซส์ใหญ่จริง ๆ นะครับ คุณผู้ชม ก็ต้องบอกว่าตรงมุมนี้ก็สามารถมองขึ้นไปนะครับ ในส่วนของเขาลูกเล็กลูกตรงนี้ได้ครับ และในส่วนของสระว่ายน้ำได้รับการตกแต่งใหม่หมดนะครับ พร้อมสไลเดอร์อย่างนี้นะฮะ มี สระเด็กไว้ให้ด้วยครับคุณผู้ชมในกรณีที่คุณผู้ชมพาลูกๆหลานๆมานะครับมาเที่ยวมาพักผ่อนหรือมาอยู่อาศัยนะครับตรงนี้มีรองรับให้ครบถ้วนหมดแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหสะดวกสบายจริงๆนะครับเดี๋ยวเรากลับเข้าไปชมภายในกันคุณผู้ชม จากมุมล็อบบี้นะครับเราเดินไปทางปีกซ้ายครับห้องที่ปอนจะนำเสนอคุณผู้ชมวันนี้จะอยู่ด้านปีกซ้ายนะครับจาก reception ตรงนี้เดินทะลุมาอีกหน่อยนึงครับก็จะมีสวนรายล้อมแบบนี้นะครับบางส่วนตกแต่งด้วยหญ้าเทียมครับเพราะฉะนั้นไม่ดูแลยุ่งยากแล้วก็ไม่ต้องมีเสียงตัดหญ้านะครับยามเราพักผ่อนนะ ก็เดินเลาะซ้ายมาหน่อยนึงครับก็จะมีวิวให้มองบริเวณหน้าห้องอย่างนี้นะครับเป็นหญ้าเทียมนะดีด้วยซ้ำยุงก็ไม่เยอะคุณผู้ชมครับเนาะบางคนนี่แพ้ยุงแพ้แมลงนะฮะ โอเคเหมาะเลยทีเดียวมุมนี้ก็สามารถเทควิวนะครับมองขึ้นไปถึงหุบเขาด้านหลังได้อีกมุมหนึ่งครับคุณผู้ชมนะในส่วนของห้องพักของเรานะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้นี่เองนะฮะเดินมาอีกเพียงเล็กน้อยครับปอนเปิดไฟรอไว้แล้วล่ะนะครับจะเดินเข้าไปง่ายๆเพราะว่ามือหนึ่งถือโทรศัพท์นะครับถ่ายไปด้วย สำหรับหมายเลขห้องนะครับนี่เลย5196ครับนะเลขสวยไหม นะก็มาตรฐานนะครับเนื้อที่ของห้องนี้นะครับ 35.64 ตารางเมตรคุณผู้ชมครับ นะมีทั้งเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับเป็นเคาน์เตอร์ให้อย่างนี้แล้วเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับในส่วนของน้ำนะครับห้องน้ำตรงนี้คุณเจ้าของเปลี่ยนกระเบื้องใหม่ยกชุดเลยสะอาดสะอ้านมากคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตเรียนให้ทราบว่าคุณเจ้าของที่ถือกรรมสิทธิ์ ปัจจุบันนะครับตอนนี้ถ้าคุณผู้ชม นัดหมายมาโอนกรรมสิทธิ์กันเนี่ยมาซื้อขายนะฮะคุณเจ้าของเป็นฝรั่งนะครับเป็นชาวอเมริกันนะ นี่ โอเคเห็นไหมฮะคุณเจ้าของมีความจำเป็นนะครับจะต้องกลับไปอยู่ประเทศอเมริกาแล้วนะฮะก็เลยจะต้องปล่อยต่อ ต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงครับนะฮะฝรั่งเขาค่อนข้าง checklist ไว้พอสมควรแล้วนะครับการเลือก property อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นที่นี่ตอบโจทย์เขาอันนี้เป็นขนาดของตู้นะครับคุณผู้ชม ทำไว้ให้อย่างนี้เลยจะได้ไม่ต้องเปิดดูภายในเนาะ ขนาดของห้องเป็นขนาดมาตรฐานครับมีเฟอร์นิเจอร์ครบเซตให้หมดเลยนะครับมีโต๊ะเครื่องแป้งนะฮะกระจก เตียง3 ฟุตครึ่ง2เตียงนะครับติดกันที่นอนใหม่เอี่ยมคุณผู้ชมครับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้นะฮะให้ทุกชิ้นนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าปอนแจ้งคุณเจ้าของแล้วว่าชิ้นไหนให้ก็ให้เก็บไว้นะครับพอดีทำวิดีโอออกมาแล้วจะได้ไม่ต้องถามกันว่าโอเคชิ้นนี้เอากลับชิ้นนี้เอาไว้อย่างเงี้ยนะฮะ ต้องบอกว่าห้องนี้เงียบสงบส่วนตัวเหมาะสำหรับ นะครับพักอยู่อาศัยนะฮะแวะเวียนมาหรือจะอยู่กันยาวๆนะครับที่นี่บอกได้เลยว่าตอบโจทย์ สำหรับบริเวณระเบียงคุณผู้ชมครับตรงนี้พิเศษกว่าเพื่อนเลยนะฮะต้องบอกว่า คุณเจ้าของเนี่ยเขาใส่มุ้งลวดนะครับเดิมทีจะเป็นระเบียงโล่งๆแต่ตรงนี้ใส่มุ้งลวดไว้ให้เพราะฉะนั้น ก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่นะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มสเปซที่เราสามารถออกมาอยู่ได้ยามค่ำคืนนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบครับไม่ว่าจะเป็นยุงหรือแมลงก็จะ ลดน้อยลงไปเยอะนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมตู้แอร์นะครับ เห็นไหมว่ามีปูนกั้นนะครับ ไอความร้อนก็จะไม่เข้าห้องด้วยนะฮะ นี่คือในส่วนของตัวห้องที่ปอนจะนำเสนอคุณผู้ชมวันนี้ครับ วันนี้ปอนขออนุญาตนำเสนอราคาสุดพิเศษจริงๆคุณผู้ชมนะฮะ จะซื้อไว้อยู่อาศัยเองนะครับ หรือจะซื้อไว้ ถือไว้เก็งกำไรนะครับ หรือจะซื้อไว้ปล่อยเช่านะครับ ในราคา 1,300,000 บาท ค่าโอนฝ่ายละครึ่ง ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วไม่แพงเลยครับคุณผู้ชม ท่านใดที่ ต้องการอยู่ยาวๆนะครับ แวะเวียนมาพักผ่อนเหมาะมากๆที่เราไม่ต้องไปเช่าโรงแรมอยู่ครับคุณผู้ชม หรือท่านใดนะครับต้องการจะถือไว้อีกสักระยะหนึ่งแล้วรอให้มูลค่าเพิ่มก็ต้องบอกว่าราคาต้องขึ้นอีกแน่นอนครับ รวมไปถึงนะครับท่านใดที่ต้องการปล่อยเช่านะ ที่นี่ค่อนข้างการันตีผู้เช่าอยู่แล้วครับ เพราะเนื่องจากทำเลเขาอยู่ไม่ไกลจากถนนหลักนะครับคุณผู้ชม ท่านใดนะครับสนใจที่นี่นะครับ นัดหมายโทรมาหาปอนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของส่วนกลางนิติบุคคลหรือการครอบครองนะครับ เรื่องราคาอย่างที่เรียนให้ทราบครับ ที่นี่คุ้มมากๆครับ 1,300,000 บาท แล้วเดี๋ยวเราพบกันที่สถานที่จริงครับคุณผู้ชม ขอบคุณครับ
I saw your